ก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็จะพาไปบ้านกกอก พุทธจัดหนักออกข่าวลุงอีกแล้ว เรื่องลุงพลกับหมอปลาทะเลาะกันอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงว่าใช่เสียงลุงพลด่าหมอปลาหรือเปล่า มาฟังกันดู
สารไอ้เนี่ยมันกวน
นี่ออกเสียงเนี่ย
ถ้าเป็นแอดนะ แอดว่าได้ยินเสียงแบบนี้เสียงลุงพล 100%ไม่ได้ให้ทะเลาะกันนะ 100%เรามาฟังหมอปลากัน เสียงหมอปลาตอบโต้ว่ายังไง
อ๋อมัน <laughs> อันนี้
ว่าตัดต่อหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครดูตัวเต็มก็จะรู้ว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อ แต่เมื่อนักข่าวถามเขาแล้วว่า คุณว่าหมอปลาหรือเปล่า เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่เขาจะบอกว่าไม่ใช่ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการทำร้ายนักข่าวทางช่องอมรินทร์
หมอปลา confirm 100%เสียงลุงพล มาดูทางด้านพ่อกับแม่น้องชมพู่บ้าง พ่อกับแม่น้องชมพู่ก็ไปทำบุญสังฆทานให้น้องชมพู่ เพราะมีพระมาบอกให้ไปทำสังฆทานแล้วชีวิตจะดีขึ้น อันนี้ก็รอความหวังว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะจับคนร้ายได้ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะ